ลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เตรียมรับเงินสูงสุดคนละ 4,500 บาท สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็นำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะก็เป็นวันที่ทางรัฐบาลนะคะจะทำการโอนเงินเข้าให้นะคะในกลุ่มคนที่สมัครแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะเฟสที่ 3 ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนไปรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะทางรัฐบาลก็ทำการโอนเงินเข้าให้นะคะในกลุ่มของคนละครึ่งนะคะโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นั่นเองค่ะสำหรับรายเก่านะคะก็จะได้รับเพิ่มเติมนะคะ 1,500 บาทค่ะและสำหรับรายใหม่นะคะที่เพิ่งสมัครแล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนั้นนะคะในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะทำการโอนเงินเข้าให้นะคะคนละ 4,500 บาทค่ะซึ่งวงเงินนี้นะคะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะก็จะไว้สแกนนะคะเติมเงินเข้าไปแล้วก็สแกนเข้าใช้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทุกร้านค้าแล้วก็ทุกแห่งทั่วประเทศได้เลยนะคะซึ่งเราสามารถนะคะใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้ค่ะสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ 31 ธันวาคม 64 นี้ค่ะสำหรับรายเก่านั้นนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะรอแค่เงินเข้าอย่างเดียวนะคะรายใหม่นะคะก็รอเงินเข้านะคะในวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะและถ้าเกิดว่าใครที่เคยลบแอปเป่าตังออกไปแล้วนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ยืนยันตัวตนใหม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนได้รับทราบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ